ปาดหอยอันตัดเลย เอาให้จักโลนะครับผม
ครับ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเอาซีนไปจุพี่น้อง <laughs> ปาดบ่นะใหม่ๆสดๆเลยปาดออกโอ้อย่างงามเลยครับผม เอาจักโลหนึ่งไปก้อยไป จุยังเอาหน่อย สันมันบ่นี่
อ่าเนื้อขาหน้าครับ
อู้เนี่ยขาหนา อันนี้เปิดปาดให้ค่าค่าขาเลยพี่น้องอู้ตัวคือหลายแต่
อ่า
มันมีห้างอยู่แถวไหนติฮะ
ต่อเขียงเนื้อ
ต่อเคียงเนื้อเลยเลี้ยงไว้เอง <laughs> ซื้อสินไปจุพี่น้อง สายจุสายจุ โอ้งามงามงามเนี่ยใหม่ๆสดๆ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขา ขาหอยอ่านต้านพี่น้อง มึงที่ล่ะ โอ้สิเบิดล่ะ ตั้งแต่เช้าอยู่สิเบิดล่ะขายดีครับอันนี้ขายบ่นี่
ได้ครับผม
<laughs> อีหยังมันมันคือคาราบาวกัน
คาราบาวอบมะพร้าวมันครับ
โอ้
เอิร์กมันครับ
ขายจังไหนแนวนี่
สี่สิบบาทครับ
เอาเอาไป สี่สิบบาทพี่น้องคาราบาว
ครับเดี๋ยวสับให้ครับผม
เอาไปเฮ็ดจังไหนไปต้มเนาะ
เนียนครับผม
เอาไปผู้เฒ่าต้ม ว้าวให้เพิ่นซับใหม่พร้อมพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเสือเมื่อซอยจูกับเชฟใหม่ครับ ตันพลาครับจ้าหวัง ครับพอจะหำหลายคนด้วย แต่ว่าตัวนี้เพิ่นซับใหม่สี่สิบบาทพี่น้องเพราะซื้อตายบ้านะครับเนี่ย อ่ะโอเค ได้แล้วพี่น้องไปพอกันอยู่เงื่อนเนาะบาทนี่ ซับแล้วนะจั่วจั่วเลย เออ ติดมันด้วยนั่นน่ะ สวยงามมาก เอาไปปิ้งอะไรได้เนาะ
เนียนครับปิ้งได้
นี่ไปปิ้งอะไรได้พี่น้องเนี่ย มันเป็นซี่โครง
ดูอ่อนมัน
ดูอ่อนต้มปิ้งได้เบิด เอา โอเคเดี๋ยวพอกันอยู่เฮือนครับพี่น้องครับ จวดจวด อ้าวเดี๋ยวไปติดตามด้วยครับเด้อ
ครับติดตามครับหลอย
อย่า
ชาแนลครับผม
ร้อยชาแนลครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บอ่าโอเคไปแล้วได้สิ้นแล้วพี่น้องจวดจวดเฮ้าขอบคุณครับเดี๋ยวฝากติดตามช่องร้อยชาแนลเพิ่น ให้เพิ่นไปติดตามเบิ่งพี่น้องนะครับไปเฮ้าบาทนี่จวด มาพี่น้องเดี๋ยวซอยเองหรอกถ้ากันเอาเฟืองให้งัวอยู่ทั้งปุ่น แล้วสิซอยถ่าเด้อสันเด้อ
ก้อนหนึ่งกับบักหลาย
บอกเสียไปเอาเพียไปอู้ ปาดก้อนหนึงเต็มห้างเลยนะ โอ้ปาดปาดปาดเอาเอาเอาสัน
ผู้ขายเฟื่องนี่ว่าขาย
มาสิซอยเองก็ได้หรอกกัน เอาเขียงมาพี่
ร้านเคย
ได้แล้วจัน
จ่ายเขาดอกว่าสั่นโจ๊กจ่ายดอกเว้ยเขาบอกขายให้ว่าสั่น
เออเอาแผนกเพียเอาไปอู้เลยเจ้า พอสิซอยนะบาทนี่ เนี่ยเอามาบริษัทซอยสันโอ้ยกำลังหามือซอยอยู่พอดีเลยจันเลย จัดให้ก่อยนะ
สายซอย
เออสายซอยหมู่นั้นสายอูอูเพียอย่างเดียว
สาย
กินข้าวแล้วไปเอาเฟืองพี่น้องเลย เสียเฟืองไปให้งัวอยู่หน้า อืม
แน่นอนอีหลี
โอ้แน่นอนดีว่ะ งามอยู่ดิ จวดไป
โอ้ยแดงจริง
อ๋อตัวใหม่ๆเลย งามยังวะร้านนั้นเพื่อนนั่น
ร้านกุม่วง
เราว่าเออเราว่าสิติดตามช่องเจ้าอยู่ด้วยไปถ่ายคลิปเราตอนซื้อนะ
นี่เราเคยเข้ามาแต่เนื้อแดงเนื้อแดง
สิติดตามอยู่แล้ววะ
เออเออ ของแท้
ของไทยของไทย
นี่แหละของแต่เส้นใหญ่ดีเนาะนะ
แซ่บ อืม
สุดๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่นะ
มั่วเอาสีเด่น
คือโห เจ้าคือโหว่าเอาสิ
ตัดตัดตัดเคย
ปาดให้เพิ่นได้หั่น ฟงจากเลยเว้ย
อุ้ย
เอา
อู้เพีย
เพีย
อู้เพียก็
ก็ดีเถอะ
เพียคักขนาดเลย
งามเนาะ เพียงามเลยดำปื้อๆเลย
อู้อยู่บ่
โอ้ยอูรดอูรดมันจังมันจัง
เนาะ
เสียของออก
มันจังบ่มันจังบ่ขึ้น
เสียของเดี๋ยวขออนุญาตบาดคำ
เออจำมึงดูเอามีงบาดนี่
อุ้ยมันอันขวนจังหน่อยนี่ตัว
ที่ไหน
อูแน่อูจังน้อยแน่
ผมบอก
ขมได้หรอปะ
หอม
แต่ว่าเขาบ่กล้าถ้ากล้าใส่บีนี่แหละ
โอ้
หอมบ่
ยังอู้เด้อหอม
หอมเอามาใส่รถสั่นไหม
หอมหอม
อืมจะไปหา
อูก็ได้มันเสียความรู้สึก
เออเอามาใส่รถน่ะ
น้ำใส่น้ำใส่
จ้าว่าใส่รถว่าจ้าว่า
น้ำเสียใส่น้ำ
เสียบหลาย
อืม
เสียสดๆเลย
เอาลงไปเลย โอ้ย
เพียเขาเฮ็ดดีอยู่
เออนั่นบัดนี้เอาอูกับอูบัดนี้เฮ็ดตั้งหากก็ได้ตัวเจ้า
อืม เออเอออยากอู้อู้บัด
เออเจ้าเฮ็ดตั้งหากอีกถ้วยนึง อันนี้แจ้วอูเด้อตัวนี้บ่อูว่าซั่นตัว ใส่ขวด
เอาลองเบิ่ง
ซิมน้ำกระดาษสั่น
โอ้ยโอ้ยหมด
อืม
คนเพียเราได้พี่น้องเอ้ยซิมเราได้บาทนี่จ้าแล้วว่าเสียบเลย
อู้เสียบมาแม่พ่อยามมานั่งไหม
เอาคือบ่
มาแม่พญามานั่งมาใส่ละเนี่ยเปียกเอาแม่เนี่ยมาซื้อมาเลยได้เนี่ย
คือห้อง ห้องคุณลุงคุณลุง
ใส่ละแก้วนั่น
จวดจวด
บางไม้ตัวแต่เก่า
อืม
มาไหนมาไหนโทรหาเจ้าอยู่เมื่อคืนนี่
อ๋อ
อืม
โอ้ยดังไฟให้ง่วงบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
โอ้ยตัวเด็กจะไปเขาบอกว่าพยายามแล้วก็ได้ขายแต่ว่ามันมันเป็นว่ามันนับมือถือเนาะ
อืม เข้าได้อีหลี
เออ
นับ
บ่ต้องอู้
ขาของบ่ต้องอู้
อืม
ถือว่าได้ขายดีเติบเลย อีจ้า
ตับก็สดขนาดได้ตับ
อีไรเอียนอีข้อลายน่ะบ่
ตับสดขนาดพี่น้องเอ้ย
ตับสดๆแม่น
เนาะ นี่
มีแต่ว่าหาเอา
ตับดี
ตับก็สด
มองมองขึ้นดีๆนะหลาน
โอ้คัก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 พี่น้องครับ
อันนี้มันมันมองขึ้นบ่ดีมันเกิดจังซี่แหล้วง้อบ่ได้ขึ้นรถจังเทื่อดอก
ตับก็งาม เนื้อก็งามเครื่องใน
แม่น
เออแต่ไอ้อีแต่อีข้อลายน่ะบ่
ก็งาม
เออ
ไปขายบัด
เอานี่ตัวนี้บัด
ปลาคิริ้ว
อันนี้ปลาขี้ริ้วครับพี่น้อง
เออ
เนาะ
จวดเลยบัดนี่
นี่
คือบ้านหลานว่าว่าจะเอาตัวใดไปขายเอาเบิดสองตัวน่ะบ่
เอ้ย สามสิบกีบ
สามสิบกีบตัวครับตัวนี้ครับพี่น้องบัดนี้
นะ ภาษาอีพอยแม่พาเว้าได้สามสิบ
เออ
โอ้กุ้งก็มี
กีบ
เอาลิ้นแม่พอยหำเปกสักก่อนตัวพอยหำ
โอ้ยกุ้งก็มี
นี่แม่เนี่ยเปกเปกสักก่อน โอ้ตับหวานนี่พี่
หลานเป็นหยังหลาน
เก็บผักบ่คือจังหลายล่ะผักก็ดี
เกี่ยว เกี่ยวยินเหล่าหันบ่หมาบาน
เออ
โอ้นี่จอกดอกจอกตัวนี้
เออ
เออตัวนี้ตับพี่น้อง
นี่ก็ใส่
สามสิบกีบเนื้อนะครับโอ้จังหน่อยกันเด้ออีกจะคำก่อนนี่
บ้านเฮาเอิ้นหยังว่าตะกี้วะเนี่ย
ดอกจอก
ตาเคิงบ่
อืมฟ้าเขือง
ขนาด
โอ้นี่พี่น้องครับนี่ นี่พี่น้องครับตับหวานครับ
แก้วเปกเอาเมื่อเฮือนนี่แม่
อืม
แก้วอยู่ทางหลังหุ่นทางมองล้างจาน
อืม อืมนุ่มดีขนาด ขอจ่ายบาทคำเด้อพี่น้องเด้อ
คักขนาดบ่
ว่าตาเนี่ยเป็กกับบ่ทันได้เกี่ยวอยู่
เออเว้ยเออ
หิวข้าวแห้ง
ผมบ่
ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ อืม
อยู่หันละงุ่มอยู่อันมองเขาอันอันนั้นน่ะ
อืม
มองไว้แก้วน่ะมันมีอยู่หัน
อืม
เห็นบ่ งุ่มอยู่แค่มองล้างจานนั่น
อืมคักขนาดเลย
อุ้ยล้อเฮาไปใส่นอล้อ อุ้ย
น้อยอุ่นอุ่นประมาณ
มันก็หิวเขา
ก้อยไม่ก็ได้ผู้บกกิน
เจ้ายังตัวนี้ อืม เจ้าสม
เจียวอันกุ้งเพิ่น
อืม ออกบ่
มาครับพี่น้องครับมามา
เครื่องมากับยามีบาดขี้ขาดเนี่ยบาด
มาจุน้ำกันครับ
ยามันหยา
นี่นี่อืม
อืมใส่เลย
นี่นี่ใส่เผือกใส่
โอ้ยงามครับยังวะ
อืมนั่ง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 
เนื้อใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ยงามเมี่ยง
แล้วก็นั่งนะ
นะครับไรแมงวันไหนเด้อ นี่ครับใหม่ๆสดๆเลยครับพี่น้อง
ยังมัก
ของแท้เลย แมงวันที่เนี่ยมัก
โอ้บ่ได้บวงใหม่ๆสดเลย
โอ้เรา เราขาวเนี่ยมักเพิ่น
เฮ้ยดังปบ
บอนมัก
โอ้ยเสียงเขากองดังป๊อกเลยว่ะ
ขาไปก็ผัก
เอาดึกดึกดึกยามดึก
มึงมึงมึง ตัดจุจักบาท
อันนี้อู้บ่ได้อู้ พี่
ตัดบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เปียกับเลือดเอาไว้โอ้อันบีบีกับเลือดเนาะ
เอาสูตรมันนี่ไปยัง
เออคือระบาดนี่ เอาขันพ่อๆกันเอาไหม อืมเอาปุ่น ดึกมา
อ้าวดาดเท่าเท่า
จากเปียกก่อนนะ
โอ้ยหิวเขาบ่จัก
สิกินเขาได้เลยเนี่ย ถ้าเป็กเขาได้นะ <laughs> กินเขาแล้วจังสิไปแก้วเฟื่อง
ครับจะเบิ่งทีก่อน
โอ้ยขาขาขาว่าสันพยายามแล้ววะ
ลูกโดดบ่มีบ่
เดี๋ยวมันไปหาลูกโดดอยู่
ไม่จะเคย
จักเปียกกับพ่อดอกข่อยพ่ออะไรดอก
มันมีแนวปรุงแนวไม่เป็นอย่างหนาเครื่อง
เพิ่นสิไปปรุงแก้วอีกว่าสัน
เกี่ยว
เอาดึกพี่น้องดึกดึกดึก
มันเพชรมันหยาดกัน
ดึกพี่น้องดึกดึก
ที่
อืม
ติดตรวจจังหน่อย
ว้า โอ้ย เบิ่ง ใส่ภาษาจวดเข้าไปแล้วกินข้าวได้บาทเนี่ย ข้าวเช้า นี่ครับพี่น้องค่ำเนี่ย เบิดโตค่าขนาดเลย
เดี๋ยวสายสิบขีดมันห่อ
อืม
พริกกับบ่เผ็ด เออดีแล้วว่ะ
แม่เฒ่าว่าพี่บ่เผ็ดติห่วยมาสร้างว่าแต่น้องนี่ <laughs> เว้าใส่คลิปพร้อมแม่เฒ่าได้ยินนะแม่เฒ่าแล้วเบิ่งคลิปอยู่เด้ เว้าใส่คลิปพร้อมนะแม่เฒ่าได้ยินอยู่ว่าจักนี่
ปลูกบักพริกบ่เผ็ด
ปกติพี่บ่เผ็ดคือเราเคยใจดี
แม่น
อืม
ก็ถามว่าผู้ใดปลูก
อืมอืม เคยใจดีปลูกพี่บ่เผ็ด
เคยใจดี
ทำใจให้ปลูกเพชร
เผ็ด
อืม บรรยากาศแบบ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง
อากาศดีได้ใกล้สิเกี่ยวข้าว
ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบน้ำเด้อครับเด้อผู้บ่กินแนวนี้ก็ขอโทษขออภัย นะครับมื้อนี้ ย่านแต่มันถือไฟป่ะ
ลุงก็ไปโต
อืม เพิ่นว่าของแซ่บแล้วแต่ผู้มักว่าซั่นอืม
ไม่เห็นไอ้ร้านเคยไหม
ไอ้ยินมัน
ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบน้ำนะครับ
เราจะเป็น
สุดยอดแซ่บครับครับซอยจุแบบบ้านๆ
ดีเดี๋ยวไม่มันเปลือก โอ้ยจะหมดเสาเนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ลูกพี่กูอยู่อยู่บ่วะเมื่อเวียลูกพี่นั่นเลยออก
เอาดึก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  ขาขนาดเลย อืมมาตรฐานดีเลยว่ะ
หอยเปียก
ขนาดว่าซอยตอนใหญ่นะใส่สองตอนมาเลยข่อย ข่อยบ่ได้ว่าใส่หน่อยๆแล้วก็ใส่สองตอนมาใส่ตับน้ำ
อืม มันแซ่บ
ใส่ตับใส่ซีน
หัว หัวซอยแห้งหนักกว่านี้
ข่อยมักตอนใหญ่ๆตัวพี่น้อง
โอ้ยบ่ขมซ้ นี่ลุงคือลุงให้ลูกนะเห็น
อู้แน่ๆ
อืมอืม
อู้สั่งแมงวันแต่ว่า
อันอันนั้นมันเด้หลานมันอันนั้นมันบ่คมกับเปียบีมันเด้
วันไหน
โอ้นี่บ่
นั่นเด้
นี่เด้ถุงบีอยู่พี่เลย
ลูกบี
เอ้ยพี่น้องครับ
เอาไป
อืม
ทงใด ตัวใดมันสิคุ้มกว่ากัน
อืมอืม เอา ดึกดึก
เราบอกเอาบ่แม่นเด้
อืม
มีหลีเด้
มันว่าเลย
อืม
บ่เห็นเดี๋ยวพี่
บ่เผ็ดว่ะ
มันเผ็ดบ่
อืม
เออ
โอ้ย
ลูกเคยใจดี
เอานี้ เข้าใจยัง
ใจดี
อืม
เชียงใหม่
บ่ได้กินโดนละ
โอ้
อืม
แซ่บอีหลี
ด้วย
บ่ได้บ่ได้คิดพ้อโดนแล้วได้
แซ่บอี
นี่เนี่ยมันเสียบ
ซีนนี่ มึงดูสามสิบกีบ
หยาบบ่
สามสิบกีบครับ
ไปกินได้
มันหยัง
ซีนมาเนี่ย
มันบ่ทันหดเนาะ
เอา เจ้าเพียบ่ต้องอู้เลยเพียบ่ต้องอู้เลย
ผมเฮ็ดจังหน่อย
เออคำนี่พี่น้อง
อืม ใส่มัน
คุมลำ
มาลำกัน
อืมก่อนเบียร์คมลำ
อืม
อืม
ผมดีเลย
เอาจ้าเปียกแล้วบ่
เอาแล้ว
ลิ้นจานได้ไหม จ้าเปียก
เอาแล้วเอาแล้ว
เด้อ เอาเรื่องงานมาหลายนึง
ไอ้อยู่จับ
บ่ได้ก่อนบ่ได้เปียกเดียวหน่อยนะ เอาบ่หลายเปียกได้เปียกเดียวหน่อยนะ อืม คักๆพี่น้องคักมาเด้อมาเด้อ จวดจาดน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดข้ามจบคลิปเพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้องซอยจุบ้านจ้าอ๋อง เอาไปแก่เฟื่องไปกันไปแก่เฟื่องเอามากินซอยจุแล้วก็สิไปแก่เฟื่องอีกมานี่แก่เฟื่องเบิดมื้อแล้วมานี่ <laughs> เอารถไปสองคันบ่มีหยังเฮ็ดมานี่แก่แต่เฟื่องเบิดมื้อนี่ล่ะ มื้อมื้อก็สิได้เมื่อขอนแก่นแล้วล่ะเอาจังว่ากันจวดพี่น้องจวด ซอยจุโอ้ยเอา ดึกอย่าห้ามดึกพุ่นน่ะโอ้ยคักขนาดเลยตอดเข้ามาตอดเข้ามาเอาจ้าเอาฮึบนี่
ผมอยาก
โอ้หมอน่ะกินผักเว้ยหมอนี่บ่มักซีนหมอนี่ โอ้คือดีแต่ว่า <laughs> โอ้อยู่ตัวนี้
เอาอยู่ใส่เด้
ควันตับอ่ะ
ใส่ใส่
โอ้ควันตับ มาข่อยนำ อืม เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขออนุญาตบาดข้ามเอาซ้ำนี่เด้อ พอกันในคลิปหน้าพี่น้องช่วงนี้อยู่บ้านละเขมราฐอุบลคือเก่าคือเดิม หักแพงแบ่งปันจวดจาดฟาดบึ้ม มับ